เออเขาเป็นรายการเขาเหรอหรือเป็นรายการทีวีหรือรายการช่องไม่ไม่รายการเขาเลยรายการของนางนางทำยกช่อง y o u t u อ่าอ่าคนมาทำช่อง youtube เยอะผมไม่เห็นทำไม่เป็นเลยเนี่ยถ้าทำเป็นอ่ะรวยไปแล้วสัมภาษณ์ใครกล้าไปลงช่อง youtube อะไรเงี้ยคนดูหาหาหา,หาทีมงานจริงๆอ่ะทั้งมีลูกน้องมีลูกน้องหลายด้านพี่พัดก็หาลูกน้องด้านไอทีสักคนนึ่นึง ไม่ใช่ถ้าเรามานั่งทาอย่างเง้นเราต้องมานั่งทําคลิปแล้วต้องมาไม่ต้องทําเลยไม่ต้องทําคลิปอะไรเลยเอาที่เนี่ยตัดที่เวลาเอาอย่างงี้เอาง่ายๆเลยเอาแบบเวลาเราขึ้นขึ้นขึ้นขทิกตอกแบบเนี้ยคุยกับใครแล้วก็เออถ้ามันเป็นประเด็นที่มันมีประโยชน์ตัดเอาคลิปจากทิกตอกนี่ไปลงเอาของขวัญด้ครับพี่ซีสิบหกดอกเร็วๆช่วยกันด้วยครับผมทุกคนค่าขอสิบหกคน ทุกคนขอสิบหกคนทุกคนขอสิบหกคนขอบคุณค่ะสิบหกคนมาเลยขอดอกกุหลาบสิบหกดอกค่ะสงสัยต้องเล่าไล่เข้าโอ๊ตออกนะเขาโอ๊ตไม่ทํางานสิบหกคนเออนางไปไหนอนะ่ะเขาโอ๊ตคนหล่อหนูช่วงนี้ไปทําฟันไม่ถอนฟันไม่ค่อยสบายเขาโอ๊ตได้เหรอใช่ฮะแต่จริงมันสเปคหนูเลยนะผู้ชายตัวเล็กๆลกเหรอถามเขาโอ๊ตหน่อยเป็นรับได้ไหม <laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นดิวกันเองนะบอกก่อนเลยเป็นดิวกันเองนะโอเคขอให้ทันไอให้ทนโอเคขอของควัญอีกสิบดอกอุ้ยทันไหมอย่างนี้ให้เป็นดิวเองนะสิบดอกครับขอสิบดอกเร็วเร็วกว่านี้ครับพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คนละดอกเร็วคนละดอกเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่ทันเร็วเร็วช่วยเร็วเร็วปาสต้าเร็วเร็วเร็วช่วยช่วยเร็วกว่านี้คนละดอกคนละดอกเร็วกว่านี้ครับคนละ็วกว่านี้ไม่ทันไม่ทันทุกคนส่งมาเลยคะแนนคูณสามทุกคนครับส่งค่ะส่งของขวัญค่ะขอของขว เนี่ยมีคนมาถามว่าทนายพัฒน์ทำไมไม่ไปกับอาจารย์เบียบ้างอะไรบ้างคือจะไม่ผมทํางานเลยให้ผมไปเดินตามอาจารย์เบียทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยขอบคุณครับแฮร์รี่ทันหรอเมื่อกี้ทันทันทุกคนคะแนนคูณสามริ้วเอาคืนเขาตานี้เร็วๆเมื่อกี้เขาชนะดิฉันตั้งสามพันกว่าทุกคนขอตานี้ขอชนะพี่พัฒน์หน่อยตามคูณสามขอคะแนนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะเร็วๆโอ๊ยประวันมาเลย ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้อ่อมมากไม่มีใครส่งเลยดูกันตั้งเยอะตั้งพันเก้าเระดาเลยนะ,ะไม่ส่งคห้มมไม่ไให้กำลังใจได้แล้ว<ช>ลรี่ได้ตั้งพันสามของผมอย่าพึ่งนะรอรอบหน้าแบบไม่มีใครส่งเลยเนี่ยเนี่ยกิฟต์มีพี่แจ็ปเปอร์คนเดียวเมื่อกี้ว่าไงนะพี่พัดว่าไงนะเร<ช>ื่องอารย์เบียหรอใช่แล้วตอนนี้ยังดูแลอาจารย์อยู่เปล่า ไม่ได้โทรหาเลยตอนนั้นว่าจะแปลหมูเด้งจะซื้อหมูเด้งให้สามตัวเนี่ยเอากระแสจากเขาอะพอได้กระแสแล้วก็ตีตัวห่างเราอะมันเป็นอย่างเงี้ยพี่พัชครบได้ไหมเนี่ยแรงมากเลยไม่ใช่ <c oughs> ก็ดูเขาอยู่เ,เขาดูเหรอดูอยู่แต่ว่าตอนเนี้มาว่าความอีสานสองสัปดาห์เดี๋ยวแปดกับเก้าก็ไปอ๋ออยู่จังหวัดอะไรคบตอนนี้อยูด่ดอนครับทํางานบ้างสิไปกับอาจารย์เบียร์ไม่ได้ตังนะถูกต้อง มีคนบอกว่าไปกบาบจงางรยชใช้ชีวิตถูกแล้วอ,อย่าไปงานฟรีตลอดมันไม่ได้นะมันจะอยู่ไม่ได้นะงานไม่ได้ตังค์ชอบให้ไปทํากันจังใช่บางทีก็ต้องตื่นนะเอฟซีเวลาไม่มีตังค์ไม่มีใครให้กินนะคะถูกต้องเอาความจริงคุยกันนะไปกับอาจารย์เบียร์ไปฟรีนะไม่เก็บตังค์นะมีคนบอกว่าไปกับอาจารย์เบียร์เราได้ได้ตังค์เยอะมันก็ไม่หนูอยากหนูอยากรู้เห็นแกมานั่งพูดให้ฟัง ไม่ได้หนูดูจากคลิปตั้นๆแกบอกว่าแกไปออกรายการอะไรว่ารายการดังอะไรเอาแกไปบรรยายเอาแกไปพูดแล้วก็ไม่ให้ตังค์แกสักบาทเลยอะรายการไหนวะนี่เห็นคลิปผ่านๆอยู่ถ้าแ,แบบนั้นน่า,นาเกลียดไปนะผมว่าต้องรายการนี้แน่นอนเลยแต่ว่าตอบไม่ได้เออแกบอกว่าเป็นรายการดังระดับประเทศเลยนะแต่ไม่ให้เงินกูสักบาทเลย<า>แต่วพูดแกไม่ได้คงไม่ได้อยากได้ตังค์หรอกแต่พูดเรื่องมาก<า>การเอาเกลียดใจ เออมันไม่ควรเอาเปรียบกันเพราะว่ารายการก็แบบมีมีเขามีทุนมีอะไรก็ควรจะให้ค่าน้ํามันควรอะไรอย่างเงี้ยค่าเหนื่อยค่าเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะบางทีอาจารย์เบียร์ถามว่าแกมีรายได้ได้เยอะไหมได้เยอะนะแต่ว่าเรื่องของการมาบรรยายทําอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะเพราะอย่างเช่นบรรยายทําที่หมอเสงอ่ะไปก็ไปฟรีใช่ไหมกินก็กินฟรีบางทีก็ได้รับบริจาคจากคนนั้นคนนี้มาแต่บางทีเอาหลักๆเลยว่ามันมันต้องซัพพอร์ตถูกไหมล่ะ มันต้องซัพพอร์ตคนอื่นพอสมควรเหมือนกันไม่น่าจะใช่โหนกระแสพี่หนุ่มหรอกไม่รายการรายการโหรกระแสเขาไม่มีปฏิบัติธรรมรายการอะไรวะทุกคนไปสืบไปหน่อยซิว่ารายการอะไรเดี๋ยวด่าให้ <laughs> ไม่กล้าพูดไม่ผมไม่ทะเลาะกับสื่อน่าจะใช่รายการนี้แหละแต่ว่าผมผมองดูแต่ว่า ไม่อยากรอก,กับสีช่องน้อยสีหรือช่องมากสีไม่มีอยู่ในช่องสีผมว่านะอ้าวเหรอมาเดินทางใช่มันอย่างรถอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ผมว่าเดือนหนึ่งค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะเนาะเดินทางทุกวันนะแล้วรถไม่ใช่รถใหม่ทีน้ำมันนั่นนะมันก็ต้องมีค่าน้ำมันเครื่องค่าทางด่วนค่าอะไรด้วยอย่างเงี้ย แต่จะต้องเอาเงินไปทําตรงนั้นตรงนี้คือคือการสอนธรรมะหรือว่าการใช้คนอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องใช้เงินเนาะช่วยคนอย่างเงี้ยใช้เงินหมดพี่ขอของขวัญด้วยนะครับสิบเจ็ดคนนะคะทุกคนเตรียมตัวแล้วอยู่คนเดียวเลยเหรอลูกทีมไปไหนหมดอ่ะไปอยู่กับเมียเขาหมดแล้้ตายทำขวัญของขวัญด้วยครับคนละดอกทุกคนขอสิบเจ็ดคนค่ะไม่ไหวแล้ว หม่ออกแล้วอิ่มน้ำทุกคนขอ17คนค่ะทุกคน17คนค่ะ17 <ผม S 1> คนด้วยนะครับ FC รายได้เยอะนะแต่รายแต่รายจ่ายอาจารย์เบียร์น่าจะเยอะผมว<ด>่าเยอะมาก สีฟอซีด้วครับขอของขวัญด,ด้วยครับเร็วกว่านี้ครับพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ช่วยด้วยเมื่อวานไอรินทำไมไม่ไปวะทุคนบอกว่าให้ติดสมปองเข้ากลุ่มถึงเก้าอาจารย์เบียร์มั้ยทุกคนค้าคะแนนคูณสามค่ะเออได้คุยกับอาจารย์สมป,ปองไหมอ่ะย,ยังค่ะส่วนตัวยังไม่ได้คุยกันเลย ขอคะแนนคูณสามค่ะพี่เจเปอร์ขอบคุณไปคุยกับแกหน่อยบางทีก็อาจจะไม่มีคนเข้าใจขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะตามพี่พัดไม่ทันแล้วค่ะนี่ขอของขวัญชิุ้ใหญ่หน่อยีอผิดเร็วๆครับพี่พี่ขอบคุณด้วยครับขอชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะชใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะคูณสามค่าถูกมาเลยค่ะชิ้นใหญ่ๆค่ะพันเจ็ดสู้เขาพันเจ็ดสู้เขาขอของขวัญด้วยครับขอบคุณครับเร็วๆครับเร็วๆเรกว่านี้เร็วกว่านี้พี่เจเปอร์มาเร็ว รวมพลังคีเจเอร์าเร็วเรเร็วเร็วเไม่ทันแล้วดูนี่ขอคุามากครับขอบคุณครับผมเร็วกว่านี้พี่เร็วเวเร็จุหมดเวลาแล้วคุณพี่ไม่ทันไม่ทันโอ้พี่ไม่ทันอ่ะพี่ช่วยหนูด้วยอ้อพันสองสองพันเก้าแล้วว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนเลยขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมวันนี้เทพเทพฉันหายไปเนยหมดเนี่ยไอรินทำอะไรอะรู้ไทลรีบ้านใกล้เสร็จยังอะบ้านใกล้เสร็จอะไรยังไม่ได้ยกเลยหมดไปกี่ล้านแล้วอะ่ะหมดไปเจ็ดล้านแล้วยังไม่ได้อะไรเลย จะสร้างเหมือนกันเนี่ยจะสร้างแต่แต่ว่าจะสร้างแค่สองสามล้านหลังได้แค่ด<อ>ูวะต่างจังหวัดสองสามล้านก็หลังใหญ่แล้วพี่พัดอาจจะเอาหลังไม่ใหญ่เอาหลังได้แค่สามห้องนอนอย่างเงี้ยกี่ชั้นอะ่ะชั้นเดียวอะ่ะชั้นเดียวพอผมมองว่าสร้างใหญ่ไป<อ>มันอุ้ยของขอนขอบคุณครับอุ้ยวันนี้ได้เยอะมากเลยไอ้สร้างใหญ่ไปมันก็ไม่มีคนอยู่อะ่ะเขาแค่พ่อแม่แล้วก็ นอนอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะสองสามห้องแล้วก็ไม่ตาคุณยายยังอยู่ผมว่าอย่างงั้นนะเพราะว่าสุดท้ายเรามาเรามาก็นานๆทีแล้วก็ญาติมาอย่างเงี้ยเรามาสร้างใหญ่ไว้มันก็ไม่มานอนหรอกเอาเงินไปจ้างให้มันนอนโรงแรมดีกว่าไม่นอนใช่ไหมคน,คนต่างจังหวัดไม่ต้องไปทําห้องเยอะนะเขาไม่นอนในห้องเขาไม่นอนห้องเขานอนนอกเฮ้ยขอบคุณของขวัญด้วยฮะ ว่าตายแล้วคนดูฉันไม่มีใครเปย์ฉันเลยอ่ะให้ฉันแพ้พี่พัดมาสามตีตาแล้วเนี่ยไงกันเนี่ยเอฟซีผมใจดีเอ่อเนี่ยเขามีเมียหลวงเขาไม่มีเงินกันไงช่องหนูมมีดีพวกเมียน้อยมาดูมันไม่มีตังค์เขาไม่มีแยี่พวกเมียน้อยมาดูไม่มีตังค์นี่อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งตานี้ได้หมื่นหนึ่งแต้มเลย แรงนะแพรรี่เขาบอกก็ไม่มีแต่พวกเมียน้อยมาดูมันไม่มีตังค์อ่ะรู้เขามีแต่พวกเมียหลวงก็มีเงินเมียน้อยดี่รวยวันนี้มาทําคดีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเมียน้อยจ่ายเท่าไหร่ว่าห้าแสนเลนะมากทต่เท่าไหร่ห้าแสนทนายได้เท่าไหร่ทนายห้าหมื่นฟ้องไปล้านหนึ่งทนายเอห้าหมื่นมาอุดรคุ้มที่ไหนอ่ะห้าหมื่นเองเหรอไม่เรียกน้อยจังอ่ะ เรียกแค่นี้มันก็ต่อเมื่อไปหกหมื่นมันต่อห้าหมื่นเนี่ยตังยังไม่ได้เลยเนี่ยแต่ต่างจังหวัดกันเนาะไม่บางทีอะ่ะเราเราคิดว่าเรามาบ้านอย่างอุดรอ,อะ่ะเรารับได้เพราะว่าเรามาแล้วเรามาบ้านด้วยอย่างนี้ไงนะราคาอะไรก็ได้อย่างเงี้ยอุดรแต่ที่อื่นไม่ไหวมั้งห้าหมื่นได้ไหม,มถ้าที่อื่นคือมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยม,มีมีเคสหนึ่งที่เชียงใหม่คดีฟ้องกันช่อโกงคดีอาญามันไปศาลมากกว่าคดีแพ่งเนาะ เลยเรียกไปหกหมื่นแล้วก็ให้จ่ายงวดแรกสองหมื่นอันนี้ไม่ได้บอกโฆษณาค่าทนายนะแต่เล่าให้ฟังว่ามันคา้จ่ายมันแบบนี้อเออเนี่ยโดนง,งวดแรกไปค่าเครื่องอย่างเดียวแปดพันโอ้โหเหลืออะไรบ้างเนี่ยต้นของเขาอะ่ะแล้วนี่จะเอากําไรที่ไหนมาเอากาไรที่ไหนมาสอนไววว ทุกคนคขอของขวัญหน่อยค่ะตาเนื้อเดี๋ยวรอก่อนนะคุณสามไหมอุดรธานีคือน้องขนยใช่บ้านผมอยู่ดอดรอุดอรพี่พี่อะไรอ่ะคุณหลอกผมอยู่อุบลาปีครับเออเรายังไม่ได้ถ่ายรูปผมแพรรี่อาจารย์เบียร์สามคนเคยถ่ายยัง,ง่ะยังค่ะที่แบบยืนอะเนาะแต่ว่าขนกระแสะเคยถ่ายสามคนไหมไม่ได้ถ่ายหรอไม่ได้ถ่ายครับ เออพอมานั่งดูรูปแล้วมันไม่มีขอของขวัญสิบสามดอกเอฟซีทุกคนขอสิบสามโคนสิบสามโคนคนละหนึ่งดอกรู้จักทนายแก้วรู้จักครับทำไมอ่ะพี่แก้วแก่น่ารักนะถัา <ขอ S 1> เป็น <13. S 1> ชายพัดเป็นชายพัดอ่านไม่คืนนะอะไรนะถ้าเป็นทนายพัดอ่านไม่คืนนะเงิน่ะเหรอ <c oughs> ไม่รู้อ๋อที่เขาพูดถึงกันเลยนะขอของขวัญด้วยครับอีกอีกสองดอก สามดอกครับเร็วคนอีกคนนึงครับที่ยังไม่เคยส่งเลยสามดอกครับขอบคุณมากเลยครับเร็วพี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่จะไม่ทันอข,อขอขออีกสองคนครับที่ไม่เคยส่งเลย <c oughs> โอเคขอบคุณครับพี่วันชัยคะแนนจ,จะคูณสามแล้วเตรียมช่วยหนูนะใครเป็นเมียน้อยร <c oughs> องเป็นึงลอแเปน็นนึงคูณสามเลยฮะเอาเลยฮะ,ะ,ะพลังเมียน้อยขอพลังเมียน้อยค่ะคูณสามค่ะที่นี่พลังเมียหลวงครับเร็วครับแพ้เขาคูณสามค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย ให้มันกระน่ำไปพี่จะเปอร์โซ่เร็วๆรอบสุดท้ายแล้วจะไปแล้วเร็วๆเร็วๆขาส่วนเทนหนูหน่อยเร็วๆว้ายหวูเนี่ยเาต้องเป็นชิ้นใหญ่อะหนูอยากได้ละครบ้างอะทำไมเข้าใจดีจังเลยวันนี้ขอบคุณครับเทพหนูไม่มีเลยไปไหนกันหมดไม่รู้อะขอบคุณครับไปคุณสามไเร็วพี่คุณสามไมมีเลยรอบสุดท้ายแล้วนะผมจะไปแล้วจำๆเลยขอําๆทุกคนช่วยสนุเร็ว พี uhm, ่ต้าเลยช่วยหนูด er> ้วยพี่บุงบุงพ <hmm ี่นํำเพชช่วยหนูด้วยเร็วครับชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งให้มันปั้งไปเลยขอบคุณครับเร็วพี่ปาวานเร็วไปเร็วขอชิ้ใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆพี่ชิ้นใหญ่ๆคุณมาส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยแล้วแล้ววพี่เร็ววี้วี้วีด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 วีนวี้เร็วีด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 วขอบคุณี่ะีาวดวีดวีด้ดวีดวีด้ีวีดวยดีดว พี่วันชัยมาสู้โอเลิศโอตายแล้วโอไม่ทันโอตายนะพี่บุ๋งบุ๋งไปไปส่งมาเลยส่งมาเลยยังสู้ได้สู้เลยของขวัญมาเลยพลังสู้พลังมีหลวงไม่ได้จบเดี๋ยวตอนเย็นเอาอีกรอบนึงก็ได้นะแต่ว่าให้เอฟซีไปเติมเงินก่อนสูวพลังมีหลวงไม่ได้พอตีหนูก็มีอยู่เท่สองสามคนเขาไม่เขาไม่ได้มาเขาไม่จืดไม่อยู่พี่บีบีคนหนึ่งพี่อะไรไปไหนกันหมดไม่รู้ รู้คนเร็วหรือจะเไปไ็นไร้ไขยปลาทนายเมียหลวงสู้ๆขอบคุณครับเมียน้อยไม่ผ่านนะแพรี่อะไรแพรี่ไปอยู่ฝั่งเมียน้อยไม่ผ่านนะแพรี่ต้องมาอยู่ฝั่งเมียหลวงแต่ว่อยู่ฝั่งเมียน้อยมันเลิศเมียหลวงมันไม่เก๋ <c oughs> ตอนเนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นทนายเมียหลวงหรือทนายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีเพศแล้วอ,ะอ่ะแพรี่โดนฟองสักดอกหนึ่งเนาะระวังนะฟองทาไมอ่ะ เอาไม่รู้เผื่อไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับใครด,ดูนะแ<า>พน<า>กิ๊กกับใครชีวิตนี้เป็นรักเดียวรักเดียวมีรักเดียวรักเดียวเขาเรียกไปคนรักเดียวหัวเดียวเมียเดียวค่ะเป็นเหมือนนอกเงือกรักใครอะ่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีไงจริงเหรอยังไม่มีคนที่มียังไม่ใช่เหรอ,อยังยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ประกาศสถาปนาเอเหรอให้รอก่อนเหรอยังไม่ได้สถาปนาเจ้าหลวงแห่งมือทิพย์อ๋อ รอก,ก่อนรอก,ก่อนขอบคุณของขวัญด้วยนะครับวันนี้ได้เยอะมากเลยคพี่แพรน่ารักค่ะไม่ต้องมาชมเลยพีเคก็แพรพี่พัดเนี่ยไก่ที่หน้าเข,า,ขาหมดทวกหล่อมามัวแต่ชมชั้นของขวัญก็ไม่ส่งกันไม่เลิกครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณังมากเลยครับผมอุ้ยใจดีมากเลยกลับบ้านก่อนพรลี่เย็ยนเจอกันแล้วกันไปเถอคะค่ะไปเถอะค่ะให้เอฟซีไปเติมเ,เงินก่อนนะบ๊ายบายค่ะ <c oughs> โอ้ยไม่ต้องมาส่งตอนนี้แล้วพี่พาลาดีส่งก็แพ้เ้าอะ่ะมาส่งตอนนี้อะยังไปสู้เขาได้เหรอมาส่งอะไรอ่ะตอนนี้ล่ะมันสู้เขาไม่ได้แล้ว